สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ตอนนี้อยู่กับรายการคนตัวโลก ไม่ใช่
ไม่ใช่ วันนี้อยู่กับรายการ KLPPKS นะครับผมนะฮะวันนี้อยู่กับ
ไม่ แย่ตัวเลย เขียน
KS อยู่กับ Minecraft Pixelmon part ที่ 99 แล้วนะครับก็
ใกล้จะ100แล้ว
yeah ก็มีคนหวังว่าจะถึงเร็วๆนี้ก็จะถึงแล้วนะครับ วันนี้นะครับขอขอบคุณ sponsor นะฮะผู้ใจดีนะฮะ ZZZ Shop อีกแล้วนะฮะเหมือนเดิม
คลิปเลย
ขอบคุณแม่งไปเรื่อยๆครับ ก็อย่าลืม สนใจนะฮะปั๊มฉายานะฮะหรือปั๊ม QH นะฮะเกม Point Blank นะฮะ ติดต่อทาง Fanpage ใต้ description เลยนะครับ โอเค
ครับ
นี้ผมอยู่กับคุณปอน Channel เอา <laughs> อีกแล้ว
โมทลอสเกมใช่ไหม ไม่ใช่ นี่ก็ผิดทุกคลิปเลย
โมโมทลอสเกม Channel นะครับผม yeah yeah
อ่า
yeah
เดี๋ยวคือเห็นน้องเขาข้องใจมานานแล้ว คือ เราล็อกมานี่มาที่โรงงานไก่
ไอที่น้องที่พี่โมไปตอบคอมเมนต์เนาะ
คือ ที่น้องบอกว่าให้ใส่ เนี่ยให้ใส่ไก่ไปใน furnace หรือใส่ไปใน hopper แล้วคือแบบเรา ไอที่เราจะทำอ่ะเราคือเราขี้เกียจยัด coal ไง
คือมันเป็น auto หมดเลย
คือนี่ถ้าสมมติว่าเรายัดไก่ลงไปปุ๊บไก่เผา แล้วสักพักมันก็จะกลายเป็นไก่เผาแล้วพอนู้นมันก็จะไม่แยกกันอยู่ดี
มันเผา มันก็แค่ลงมา แต่ว่ามันจะไม่เผา
ใช่มันจะไม่แยก item ให้คือถ้าอย่างนั้นเราต้องเอา coal ออกซึ่งเราขี้เกียจมานั่งยัด
โคออก ใช่ครับ แทนที่เราจะเอาสิ่งที่เราไม่ต้องการออกตั้งแต่ อีตัวส่งเนี่ย hopper นะฮะ
อ่า
แล้วก็เอาออกตรง furnace ที่มันเข้ามาแล้ว แค่นั้นอะ มันก็เผาให้แล้ว ก็ไม่ต้องไปทำให้มันวุ่นวายมากครับ นั่นแหละ
ใช่แต่ประเด็นคือเราอยากเท่ไง
อยากเท่ครับจบ อ่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าเราใส่ไว้ในเนี่ยใส่ไว้ใน hopper เดี๋ยวเอาตรงกลางแล้วกัน ถ้าเราใส่ไปปุ๊บมันก็ลงมาให้เลยแต่เราก็จะไม่ล็อกมันจะเผาให้เลยแล้วมันก็จะกลายเป็นไก่เผา
อืม ใช่ ใช่แล้ว โอเค
เราจะล็อกไม่ได้มีวิธีเดียวคือเราต้องเอาโคออกอาจจะน้อง
yes อุ้ย มีคน call ก็ part ที่100พี่โมว่ายังไงนะครับ ตอนที่คุยกันเมื่อกี้
ก็ ที่คิดไว้ก็มีสองอย่างก็คือชวนทุกคนที่เคยถ่ายมา
yeah
และ แล้วก็อีกอย่างที่เราคิดไว้คืออะไรนะ
ก็คือการ ให้ทุกคนนะฮะ ซื้อบัตรทูมาให้ผมคนละ 1,000
ไม่ใช่
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแล้วไก่เยอะมาก
ยังไม่โตเลย ก็ที่ผมคิดไว้เนี่ยน่าจะเป็นการจัดอีเวนต์นะครับ คนที่อยากออกคลิป เนื่องจากเซิร์ฟเราเนี่ย ถ้าเล่นกันเกิน3คนนี่ก็เริ่ม lag แล้วเพราะไม่ใช่โคโลนะฮะ ก็คนที่อยากอัดคลิปเอาเป็นว่าผมจะ
พาโต
ให้มาคุยอย่างเดียวพอแล้ว
อ๋อ
ให้มาคุยก็พอแล้ว
เพื่ออะไร
ไม่รู้ แต่มันมีน้องบอกเฮ้ยผมอยากโผล่สักคลิปหนึ่งของพี่ ก็โอเค มาโผล่แบบไม่เห็นหน้าได้ยินแต่เสียงไปแล้วกันนะ
คือน้องเขาบอกว่าอยากโผล่แต่ไม่ได้ว่าอยากเข้ามาในเกม
ใช่ น้องไม่ได้บอก
เราไม่ผิดกติกา
ไม่ผิด ไม่ผิด ก็กาลีน่าทอล์กห้องที่เราคุยกันนี้นะครับ สามารถหลังไมค์มาถามกันได้นะ ไม่ให้ใน
เอ้ยเดี๋
คลิป
ยวเราจะสร้างห้องแยกไว้ดีกว่าคือแบบ
สร้างห้องแยกไว้เลย
เป็นอีกห้องหนึ่งไปเลยเพราะว่าห้องนี้แบบเป็นห้องทีมงานอะไรอย่างงี้จริงๆกูขี้เกียจ
ก็ใครสนใจนะฮะ ก็หลังไมค์หรือหลังไมค์มาที่ Facebook ของผมนะฮะ หรือจะขอในคลิปก็ได้อ่ะแล้วกูให้หลังไมค์ทำไมวะ
เออนั่นดิไม่โพสต์ลงหน้าเฟซเลยอะ
ไม่รู้ เดี๋ยวเขาต้องดูคลิปก่อน
โอ้
part ที่100เนี่ย ผมพยายามจะเร่ง อัด เพราะว่ามีคลิปลง2คลิป มากสุดน่าจะเป็น3 เพราะว่าผมจะทำอีกคลิปนึงเป็นรีวิวพวกคอมแล้วกัน
อะไรนะ
เป็นรีวิวคอมครับผม โต๊ะคอม
อ๋อแต่มันไม่ได้เกี่ยวกับพิกเซลมอนดิ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรแล้ว
ไม่
อะไร
ก็ คือคลิป2คลิปเนี้ย พอถึง99ก็คือลงวันอะไร พฤหัสใช่ไหม
อ่า
แล้ววันศุกร์ผมก็อาจจะเป็น รีวิวคอม เนื่องจาก ถ้าไม่อัดวันเสาร์อะไรเงี้ย ต้องอัดตอนเช้าวันเสาร์ไม่ก็วันศุกร์ตอนเย็นๆนะฮะ ไม่งั้นเนี่ย
ครับ
คลิปก็ จะไม่มีคลิปนะฮะ ก็ต้องอัดวันศุกร์นั่นแหละ ไม่ก็วันเสาร์ตอนเช้า โอเค
โอเคก็ได้
แล้ วถ้าผมสมมุติว่า ปล่อยคลิปนี้ไปวันพุธ เอ้ย วันพฤหัสปุ๊บ แล้วเราจะเรียกมาอัดกันเลยวันศุกร์ เอ้ย วันพฤหัส
ไม่ดิ
มันต้องอัดวันพฤหัสเลยนี่หว่า อย่างนั้นน่ะ
ก็แล้วแต่การล็อกอะ เราก็มาได้ตลอดมั้ง
มั้ง พี่ต้องมาแล้วผมบังคับ
มั้ง โอเค น้ำตาจะไหล
น้ำตาจะไหล
ปลื้มปิติโดนเด็กบังคับ
อะไร ผมเป็นเด็กที่ไหนครับ ผมชื่อโมบเทลอสนะครับ
พี่หำ
แก่แล้วนะครับ
อ้าวหวัดดีโม
ม.4 แล้วเนี่ย ค่อยโป๊
สี่อะไรปวชหนึ่ง
ก็ม.4
ปวชหนึ่งเรียกให้รู้หน่อยกูอยากมีระดับบ้างบางทีอะ
ปริญญาเอก
โอ้โหสูงไป
เอาเหรอ
สูงลิบเล่าว่าไม่แตกเลยเนี่ย เอ้ยทำอะไรต่อดีเนี่ยลืมไปต้องกบวงจรเพื่อนกบดิ
จะเอาอะไร พี่โมจะทำอะไรน่ะ เสียเวลาเปล่าทำไมไม่ลองไปทำอะไรที่มีสาระดูบ้าง
กบวงจร ทำอะไรอะ
นั่นแรปนี่ไง
ฮะแล้วไงอะ
ตะเกียคุณโอม พี่โอม พี่จำได้ใช่ไหม
ไม่
ที่คุยกันในคลิปนึงอ่ะ ที่เป็นสปีดอ่ะ
อ๋อไอ้
ตะเกียเขากาลีน่าผมมาบอกว่าแรปอีกนาว
ฮะ
เป็นการประลองแรป ผมก็แรปไม่เป็น ผมก็เลยไม่ละครับ ผมก็เลยลองแรปมั่วๆดูตะเกีย
อ่ะ หลังจากนี้ก็เราก็อาจจะมีคลิปแรปโผล่มาใน channel
<laughs> ไม่อะ ไม่ชอบแรปอะ
ชอบเลฟใช่ไหม
ใช่ฮะ ใครวะ คืออะไรอะ
ไม่รู้จัก
ไม่รู้จัก
สำหรับใครที่อยากรู้นะผมอย่าทำให้แนวบินอย่ามาเม้นใต้คลิปนะผมให้ไปหากันเองเลฟ
คล้ายๆกับเทปเปล่าพี่
คล้ายๆกันนะมันแบบติดๆนิ่มๆ
เฮ้ย อะไรวะ เป็นแปลคำแปลตรงตัวปะ
<laughs> สงสัย ฮะ
ตรงตัวไหม
ไม่
ต้องหา Google ใช่ไหมแป๊บนึงนะ
ใครบางคนอาจจะรู้แล้วนะครับ
ผมยังเป็นเด็กเด็กธรรมดา
แต่บางคนยังไม่รู้ก็หากัน ไหนบอกไม่เด็ก
ผมพูดผิด
พูดผิด
อะไรวะนิยายเลฟคืออะไร
ไม่รู้จักหาไม่เจอ
เจอละ โหมดหื่น
<laughs> อะไร ไอ้ไม่บอกดี ให้เด็กๆก็ไปหาเองคุณแนะนำที่อะไรเนี่ย
มันคืออะไรเนี่ย อย่าบอกนะว่ามันคือการ
ไม่รู้จัก
เฮ้ยนี่
การ
อันนี้เหรอ เหรอ
ไหน
มั่วเอา
นั่นแหละ
เอาเหรอ
<laughs>
<laughs> ตะกี้ไปเจอใน Google มา
ถูกต้องไหมครับ
<laughs>
จากลายจริงๆเลยกูเนี่ย
เล่นนะผมอึ้งเลย ผมนี่อึ้งไปเลยครับ
ที่อึ้งไปเลยครับ
แล้วห้องจากใหญ่ๆมันก็จะ ข้างชั้นบนทำอะไรไหมพี่
ฮะ
ชั้นบนน่ะ
ทำไมอ่ะ
ทำเวทีไหม
ก็ เราอาจจะทำให้แบบ พอน้องๆมาในคลิปร้อยอะไรอย่างนี้เราอาจจะแบบทำการแถลงการบนนู้น
เออ ใช่ใช่
เป็นเดี่ยว กา
ก็ดี จริงๆผมอยากเปิดเซิร์ฟโคโลมาครับ หลายครั้งมากเลยนะ แต่ว่าขี้เกียจ
ฝากกูดูเลย
ไม่คือถ้าน้องคนไหนทำ map ทำ plugin หรือพี่โมทำ plugin ทำ map อะไรให้ผมเนี่ย ผมจะเปิด
ก็เปิดเซิร์ฟสดดิไม่ต้องทำ plugin
เฮ้อ
อืม
แล้วให้คนอื่นมาเล่นนะ แล้ว
ตายคือตาย
ถ้าเกรียนนะ
ฮะ
ถ้าเกรียนนะ
เกลียนก็แบน
เออง่ายดีแม่งแบนหมดเซิร์ฟ บอกว่าเด็กเกรียนสมัยนี้ค่อนข้างเยอะนะฮะ
ความเกลียนมัน
แต่ไม่ต้องห่วงนะฮะ
เออ
ZZZ Shop ไม่เกรียนแน่นอนนะครับ
แม่งโฆษณาจริงๆสุดท้ายเนี่ย
<laughs> เออถ้าโกงก็
หยุดสร้างโฆษณาจริง
ถ้าโกงก็มาด่า channel ผมแล้วกัน นะ
ด้วยเหตุผลบางประการนะครับ
ด้วยเหตุผลบางประการนะสามารถด่า channel ผมได้เลยนะฮะถ้าเขาโกง เพราะผมรู้ดีว่าเขาไม่โกง
เราล็อก เราไปทำชั้นบนกัน
ไป ทำเวทีรอเลย โอ้อ้าวขุดตรงนี้เลยเหรอ คิดว่าจะขุดกำแพง
เราทำบันไดขึ้นไปเลย
อ่ะเชิญครับ
ไม่เราจะทำเป็นบันไดขึ้นไปเลยไงเดี๋ยว
อย่าลืมนะฮะน้องๆคน
เราล็อกไปครับบันไดให้หน่อยบันไดหิน
แล้วโยนหินมา
ก็บันไดหินไง
ผมมีหิน
อ่า
ก็นะครับอย่าลืมนะครับน้องๆคนไหนที่สนใจอยากออกคลิปพาร์ตี้ร้อยนะฮะเลขสวยมากบันไดนี่เป็น
อ่า
stand ป่ะที่เดินขึ้นไปอ่ะ
ใช่
เอากี่อัน
เยอะๆเอามาไม่ต้องเยอะนิดนึงมา
เยอะๆนี่กี่อันล่ะ ชิบหายละ20 อัน
ได้อยู่ได้อยู่
24 อัน48 อันอ้าวทำไมมาเยอะจัง48
เอามาเถอะ
โอเคน้องๆคนไหนนะฮะอย่าลืมนะครับ วันไหนดีพี่นัดวันเวลาให้ถูกต้องชัดเจน
ก็แล้วแต่การล็อกอ่ะ
ชิบหาย มาแล้ว
โยนให้หมดด้วย
อ้าวเซิร์ฟค้าง
เอาเวรกรรม ยามไก่จริง เดี๋ยวเกิด พอแล้ว
อ้าวเหรอ
โอ้
อ้าว
โอ้
ยังไม่ พี่รู้จักไหมไก่นะ สิ่งมีชีวิตเล็กๆอ้าวติดหัว
ก็ยามไก่เดี๋ยวไก่ที่เดินเลย เดี๋ยวดิ
เคาะแม่งเลย
ยังไม่เสร็จนั่นแหละเคาะไป เออเดี๋ยวโอเคประมาณนั้นแหละ
สวยแล้ว เวทีของเรานะฮะเราแม่งมี
โอ้
redstone นี่เป็นเวทีแล้วกันนะ
ก็นี่ไงเดี๋ยวเราจะทำการ ฟอก กบ
ปิดไว้ ปิดไว้ไม่ให้เห็น redstone ก็พอ
เอ้ยฟอกมันจิ้งจอกเมา
Today I will prison. โอ้ย
อ่ะ แล้วก็ทำการกบ ปึ๊บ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  ก็กบโง่ๆไปก็ล็อกไปทดลองสวิตช์ให้หน่อยว่าใช้งานได้ไหม
มีอันโตแล้วเหรอ
ฮะไม่ทดลองเฉยๆ
อันไหน
ไปทดลองว่าสวิตช์ยังทำงานไหม
ไม่ทำงาน
ทั้งสองฝั่งเลย งานได้ไงเราต้องดึงลงก่อน
เอาเหรอ
ไป
ดึงลง
เดี๋ยวนึกว่าเสียงหาย
กด
แล้วก็มีคนโพสคลิปอีกแล้วนะผมเจ้าเก่าเจ้าเดิมไอ้เหี้ยเล็ก
สวัสดีครับผม
สวัสดีไอ้เหี้ย
มาทุกวัน
ของประชาชนทุกคนนะครับผมนะ
ประชาเชี่ยดีเหี้ย เล็กสีประชาเชี่ยเหี้ยทุกวันฮะ
เขาเป็นแขกรับเชิญที่ดีมากครับ
แขกไม่ได้รับเชิญฮะ
ครับ คำถามเดิมฮะเล่นอะไรกันอยู่เอ่ย
ก็เหมือนเดิมครับโจโจ้ด้วย
เล่นฟุตบอลครับ ฟีฟ่าครับผม
แล้วมีฟ้า ไอ้การล็อกออกไหนประตูออกมาแล้วเฮ้ย
เฮ้ย <laughs> โอ้โห
โอ้
เฮ้ยผมวิ่งแล้วผมหลุดแล้วเว้ยผมหลุดแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงออกไป
ผมหลุดแล้วจะยิงแล้ว
เฮ้ย มึงเสียบ
สาขายิงยิง
ไอ้เหี้ยไปโดนไอ้เหี้ย
โอ้โห
โอ้โห
โอ้
ทำไมมโนกันแบบนี้
โกพี่โคตร
อะไร
ทำไมเลย
โหดเลย เฮ้ย
เดี๋ยว
มันนี่
เฮ้ยโกพี่วิ่งออกมาแล้วโกพี่วิ่งออกมาแล้วเฮ้ย
นี้ไล่บล็อกมาเจอกูแล้ว วิ่งมาลูก
ผมได้บอลผมยิงยิงยิงกดดี โอ้โหออกอีกแล้ว
เป็นไงล่ะ
ทำไมเพื่อนต้อง
มันมีออร่าแห่งนายโกกูอยู่เว้ย
ผม ไปกินห้องอื่นละ ไหนล่ะเพื่อนกู
โอเค
เงียบเลย
ไอ้เหี้ย
ฮะ
ฮะเปล่า
ฮะ
หานายโกกันแล้วเฉย
นี่เครียดนะเนี่ยรู้ไหมนี่เล่นเครียดนะเนี่ย
ๆอะไร
อ้าวพี่เขาออกไปแล้วโอเคไม่ได้เล่นฟีฟ่านะครับ
แกล้งกันลิกมันนี้อ่ะ
บอกเลยฮะ พี่มอสกับผมรู้จักกันได้ยังไงครับ
เจอกันใน Skype ตอนสมัยที่นายยัง รับน้อยๆแบบเริ่มเปิดใหม่ๆแล้วแบบ รู้จักกับไอริกไงแล้วไปถ่ายสกายบ็อกซึ่งกูก็ถ่ายไม่จบ เนื่องจาก map หายทุกอย่างพังชีวิตพังที่เกียจไม่ถ่ายต่อเลยอู้
ผมรู้จักกับพี่ลิกได้ไงตอนนั้นนี่ผมกับพี่ลิกนี่ พี่ลิก50 sub ผม20 sub ผมยังจำได้
ไม่รู้ดิ
ผมยังจำได้ดี
ไม่รู้ว่านายรู้จักอลิสไหม
ตอนนั้นผมที่ผม cast เกมเพราะพี่โม
อะไรนะ
ผมดูคลิปพี่โมแล้วเฮ้ยสร้างรูปปั้นสวยดี cast เกมดีกว่า
ใช่
<laughs> ไม่น่าจะเกี่ยวข้องเลย
ไม่น่าจะเกี่ยวอะไรเลย ช่างรูปปั้นสวยดีจังทำคลิป cast เกมแม่งจึงคลิปมึงไม่ได้เกี่ยวเหี้ยเลยรูปปั้นเลยไอ้สัส
<laughs>
เราจะสร้างเวทียังไงดี ในพื้นที่แค่นี้ จะสร้างไงดี
ไม่รู้
เอาเวรกรรม
ไม่รู้
ไปการล็อกต่อข้างหลัง เอ้ยไม่ดีกว่าเราก็เอาเวทีโง่ๆไปแหละนี่แหละคือเวทีเราเน้นยาว เราไม่เน้นใหญ่ ยาวใหญ่ใส่ไม่ยั้ง
หมายถึงอะไร
บอกไงเนี่ยใส่บล็อกเข้าไปเป็นการประดับใส่แบบไม่ยั้งมันเป็นองค์ประกอบศิลป์
แหละ
จริงๆหกการล็อกคิดอะไรเนี่ยฮะ
ผมก็คิดว่า ปากกา
คิดอะไรเนี่ย คิดอะไรเนี่ยคิดเหมือนกูหรือเปล่า
คิดถึงปากกาเว้ย
อ๋อ
เหมือนกันไหม
เหมือนกัน
อะไร
โอเคคลิปนี้ยาวอย่างวะ
พี่รีบป่ะเนี่ย นี่อัดไป2 นาที
เอาเหรอมัน2 นาทีร่วง
นี่ก็นานแล้วนะเนี่ย โอเคนะฮะ
นาน
งั้นขอพูดก่อนแล้วกันว่า
เรื่อง
วันนี้นะครับ กาลีน่าทอล์กนะฮะ ID อะไรวะ ID ห้อง ชื่อว่า โมโมทารอส
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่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 เอาห้องนี้
อ้าว เอาห้องไหน
เดี๋ยวค่อยสร้างไงเดี๋ยวค่อยแปะไว้ใต้คลิป
อ๋อ ใต้คลิปไม่แปะฮะ
ไม่ค่อยแปะใต้คลิปที่เราเอ๊ะคลิปนี้แหละ
โอเค ก็เดี๋ยวสร้างห้องใหม่เลยใช่ไหม ดีแล้วจะได้ไม่มีเด็กป้วนเปี้ยน
ใช่
เดี๋ยวพอทำกิจกรรมแล้วก็ปิดรับแอดอยู่ดี ถึงปกติจะไม่ปิดก็
อ้าว ตอนแรกจะสร้างเวทีทำไมมันกลายเป็นโบราณสถานเหลือสักอย่าง
ก็เท่ดีไง
ที่ดีเป็นเวทีแบบ
นับว่าเป็นเวทีแล้วกัน
สมมุติว่าเป็นเวที
โอเคนะครับ
<laughs> เราไงต่อดิ ไอ้พวกพืชก็ไม่โตสิ
ก็อย่าลืมเข้ามาใน Garena Talk Talk นะฮะ จะอยู่ในใต้คลิปนะฮะ ก็แอด Garena กันมาได้นะฮะ แต่อาจจะ ไม่รับ หรืออาจจะรับ
ไม่รับ
ก็อยู่ที่อารมณ์
แล้วแต่อารมณ์
ตอนนั้นใช่
เดี๋ยวกูเริ่มแหลกแล้วไก่กี่ตัวเนี่ย
เพราะ อย่าลืมนะฮะมาทำกิจกรรมนะครับ
โอ้โหการล็อกไก่รวด
พาร์ตี้100นะฮะ สำหรับ
ครับ
คลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณ sponsor ผู้ใจดีนะฮะ อีกแล้ว
ครับผมขอบคุณอีกรอบแล้วครับ
ซัดช็อปนะครับผม แซดแซดแซดช็อป
นอนหลับนะฮะ
ไม่ต้องห่วงนะ คนทำไม่นอนหลับแน่นอนครับ โอเค เปิดประตูได้ ปั๊มเข้ามาครับ
ทำการฆ่าไก่โชว์ในคลิป
ก็ ใครสนใจนะฮะปั๊มฉายาปั๊มคิวปั๊ม head นะฮะ
ปั๊มไก่
headshot ปั๊มเหมือนปั๊มไก่นั่นเอง โอ้โหพวกเด็กๆเต็มเลย
เดี๋ยว
ก็สามารถติดต่อมาทาง Fanpage ใต้คลิปนี้ได้นะฮะคลิปทุกคลิป ตั้งแต่ part ที่ 97 เนี่ยก็จะมีไปเลย นะฮะ โอเค
คลิปทุกจานอาหารทุกอย่างครับ
มี เป็นของมีค่า
อย่างในกาโอ้โห
โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห เรามาดูไก่ตายกันดีกว่า มีไก่สปีดไลท์ลาวด้วยครับ
ตอนนี้ แล้วก็กระตุกใช้ได้ครับตอนนี้
ไก่เร็วๆสิ มาแล้วฮะเสียงตายแล้วครับผม ปิดน้ำได้เปิดประตู เปิดประตูเสร็จแล้วก็ให้น้ำมันเอาไอเทมเข้าไปครับ
แล้วเราก็รอรับ
รอรับ เอาพวกขนไก่ออกให้หมดเลยฮะ อุ้ยได้โอ้ได้เยอะนะเนี่ย
อ๋อได้เยอะครับตอนนี้ เป็นอำนาจแห่งยามไก่ฮะ
ใช่ครับ
ไม่เกี่ยวเหี้ยอะไรเลยยืนรอตรงเนี้ย
ขอขอบคุณ sponsor ผู้ใจดีอีกครั้งนะฮะ ZZZ Shop นะฮะคนไหนสนใจนะฮะปั๊มฉายานะฮะหรือปั๊มคิวปั๊ม
ยามไก่
headshot นะฮะสามารถติดต่อมาได้ทาง Fanpage ใต้คลิปนะครับผม
ครับผม
ครับผมวันนี้อย่าลืมไปกด ไลค์ Fanpage ZZ Shop นะฮะกด Subscribe ช่อง Momotaros Game Channel นะครับกด Subscribe ช่อง KLPPKS นะฮะอย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายเจอกัน part หน้าครับ อย่าลืมมาร่วมกิจกรรมนะ
อ่ะกูต้องร่วมได้ไหม
ดมสิ บาย
รวม
บายด้วย
บาย
yeah โอ้ unseen ครับผม unseen สุดยอด
ตอนนี้มีคนมารับ damage แทนนะ ตอนนี้มีไก่มารับ damage แทนตัวใหญ่ตัวเล็กเอาไง
โอ้โหโดนเต็มๆเลยฮะโอ้ยยังไงยังไง
ตายก็ยิงแม่มึง
จะล้มไหมครับจะล้มไหม
เอา ไปยืนจ่อเขาอยากสู้ชีวิตแล้ว
โอ้โหโอ้ยหลบไปแล้วโอ้ยโดนไก่แม่อีกแล้วครับ
ตอนนี้มี
มีไก่มารับ damage แทนอีกตัวหนึ่งครับผม
ไก่โดนยิงตัว ที่เกิดมาต้องโดนยิง
เฮ้ยรู้สึกจะเกิดมาเพิ่มอีกตัวหนึ่งครับ
ตอนนี้เอาไง ตอนนี้ตัวไหนโดนยิงเนี่ย
มองไม่เห็นครับก็ลงไปดูดีกว่าครับ
โดนยิงตูด เอาลงไปเลย
โอ้ตอนนี้ไก่มี
เอาแล้วฆ่าทำไม
ออกมาออกมา
เฮ้ยฆ่ามันทำไม เฮ้ยเหี้ยวิ่งวนเลยมุดรูกัน
โอ้โห มันยิงยิงยิงแล้วโอ้โหแม่ไก่เจ็บตัวไปอีกหนึ่งครับผม
ไม่ไก่แล้วฮะ
ยังไงฮะสถานการณ์ตอนนี้โอ้โหยังนิ่งอยู่ยังนิ่งอยู่ยังมองหน้าครับยังมองหน้าโอ้โหเกิดเป็นโกโก้แล้วครับ
เฮ้ยกาล็อก กาล็อกกาล็อกกาล็อกขึ้นมาก่อน ขอยืมเกาะหน่อย
เกาะไป ชิ้นหนึ่ง
หมวกด้วยหมวกด้วย
เอากางเกงไปด้วยไปเอารองเท้าไปด้วย
ทดกูบนี่
จังหวะนี้ยังไงครับคุณโมจะทำอะไร
ตอนนี้เราจะลงไปพรางตัวกับไก่เป็นขาวๆเหมือนกัน
โอ้ยใช่ที่ไหน
เมื่อกี้มองข้างบนแล้วมันใช่ เมื่อกี้มองจากข้างบนแล้วมันใช่
โอ้
กระตักกระตักกระตัก ไอ้เหี้ยจบเหอะ
ไปโอเคนะฮะบายบาย unseen สุดยอด